สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ คลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมาจัดนะครับ ก้อยเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อแซ่บๆ นะครับพี่น้อง แซ่บแฮงนะครับ โอ้ย บ่อยากสิพากย์ ต้องมาซิมเด้อ มาเด้อ <laughs> เอา ผักเฮามีผักกาดดอกครับ มีถั่วพูนะครับพี่น้อง มีผักหอม มีโหระพา แล้วก็มีสะเดาขมๆ หิมะ พี่น้อง บัดทีนี้มาแซ่บนำกัน ภาพอาจจะเหลืองๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไฟเทิงๆ ในห้องมันเหลืองนะครับ ภาพก็เลยอาจจะออกมาเหลืองๆ บ่คืออยู่ทางนอกนะครับ ซิมสดแล้วถูกใจคักนะครับ ฟักนะครับพี่น้อง ฟักแบบแหลกๆ นะครับ อื้อหือ ทีแรกว่าสิเฮ็ดลาบเหนียว บัดนี้ได้เลือดมาสองถุงครับ ใส่เบิดเลย ขมอำลำดีคักขนาด เสียอย่างเดียวมื้อนี้บ่มีใบผักเม็ก สุดยอด ความขม ขมอำลำดีคัก เหลือก็เอาไปคั่ว หรือเอาไปใส่ต้มมาม่าแหมพี่น้อง แซ่บคือเก่าแหม ขมสุดยอดเลย โอ้ย คำใหญ่ๆ เลยครับ มื้อนี้ออกกำลังกายก่อนกินข้าวครับ เลยมืด คุยคำใหญ่ๆ ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ โอ้ กินน้ำลงไปหวานได้ล่ะเนาะ <laughs> กินขมๆแล้ว คิดพ้อกินอัน อิหยังก็แล้วเนาะ แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กนี่กินขมๆ แต่พอกินน้ำเข้าไปแล้วหวานจ่วยๆเนาะ อยู่บ้านผมสิต้ม แกงผักขี้เหล็กนี่นะครับ ต้มออกเทื่อละน้ำเท่านั้นครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะกินขม โอ้ แซ่บคักพี่น้อง โอ้ อิ่มครับพี่น้อง บัดทีนี้ <coughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตาม จั่งมีอิหยังติดอยู่นี่ซั่นเด้พี่น้อง <coughs> เหมือนติดอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปพุ้นเด้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็จะกินในห้องแหน่ กินทางนอกแหน่นะครับ ก็ต้องขออภัยเพราะว่าในห้องเนี่ย มันก็บ่ชัดเจนนะครับ ภาพมันก็จะออกเหลืองๆแหน่นะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ใส่ไฟซอยแค่ตัวเดียว แล้วก็ไฟตัวหลักที่อยู่เทิงๆเนี่ยมันเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ภาพมันก็เลยอาจจะออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขออภัยหลายๆนะครับเด้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมกลับบ้านค่ำแล้วมันก็ค่ำเร็วนะครับ มันค่ำเร็ว เพราะว่าผมกลับมาฮอดบ้านพักเนี่ยนะครับ เกือบ 5 โมงแล้วเด้ครับพี่น้อง แล้วทีนี้พระอาทิตย์มันตกดินเนาะนะครับ 5 โมงกว่า 5 โมงครึ่งนิดๆ กว่าผมจะมาฮอด ผมก็ต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ เพราะว่าผมก็บ่แม่นว่าผมมาซื้อ บ่แม่นว่าผมซื้อนะครับ บ่แม่นว่าซื้อมากินอย่างเดียวเด้พี่น้อง ซื้อแหน่กับพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอิหยังนี่ล่ะนะครับ คันเป็นตำขนมเส้น ตำกุ้ง ตำนั่นผมตำเองนะครับ ก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มันก็มืดเร็วเนาะ เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปก็จะได้ถ่ายทางนอกคือเก่าหั่นละ อันนี้ก็เว้าให้พี่น้องฟังนะครับ อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ